รื้อรื้อออกแล้ว จอกแหนในบางส่วนก็คือรื้อออกมาแต่ไม่หมดเนาะ รื้อออกมานี่กองอยู่อย่างนี้อนาคตไม่รู้ถ้าน้ำมานี่มันจะพัด เข้ามาเต็มฝั่งหรือว่ามันจะล้นออกมาก็ไม่รู้นี่หวาดหวาดเสียวอยู่ อันนี้เป็นที่นาของครูถานะคะ ก็เป็นคลองสวยน้ำใสเนาะ ชาวบ้านก็มาทำ ยกยอนะคะยกยอตอนนี้น้ำก็ก็เริ่มมีเพราะว่าเขารื้อ รื้อออกเป็นบางส่วนจะเห็นนะคะตอนนี้ คลองก็ยังไม่สวยน้ำก็ยังไม่ใสเพราะว่าเพิ่งเพิ่งรื้อออกแต่ยังไม่หมด สภาพนะคะก็คือ ออกมาแบบนี้แหละค่ะอันนี้ก็คือ รื้อออกมาตั้งแต่ต้นถนนฝั่งด้าน ด้านทิศเหนือเนาะ ก็มาเรื่อยๆ เป็นโครงการเขาบอกว่าคลองคลองสวยน้ำใส จากที่ปลูกต้นไม้ต้นไผ่ไว้เนาะมาเห็นแล้วสภาพก็คือมันกำลังจะเกิดกำลังจะงามแต่พอดีเขาเอามาแล้วก็ ถมของเราหมดเลยนะคะ ไม่เหลือสักต้น จากที่เรามาขุดวันนั้น ไม่เหลือเลยนะคะไม่เหลือ ตอหรือว่าไม่เหลือให้เห็นเลยปรากฏว่าหายไปแล้วนะคะ ก็ก็เป็นการใช้พลังงานที่สูญเปล่าเนาะถ้าพูดไปแล้ว อันนี้ก็รื้อออกมาแต่ตรงกลางเนี่ยไม่ยอมเอาออกนี่โอกาสที่มันจะเจริญเติบโตแล้วก็ ขยายต่อไปนี่ได้นะคะ อยู่ตรงกลางนี่ไม่ว่าจะเป็นผักกระเฉด แล้วก็จอกแหนมันยังมีอยู่ เนินเทินทึกเลยค่ะตรงนี้เอาขึ้นมากองอย่างนี้ละค่ะเอาออกได้แค่นี้ค่ะโอกาสที่จะจะขยายพันธุ์ต่อก็มีผักตบชวามันยิ่ง มันยิ่งไปเร็วเนาะสภาพ ต้นไม้นะคะ จากที่ตรงนี้จากที่บอกว่าโลกๆนะคะ ก็ดูสะอาดหูสะอาดตาอยู่แต่มันก็ บางส่วนเราก็ต้องยอมสูญเสียเนาะ เพราะว่ามันเสียหายในบางส่วนที่เราควรที่จะได้รับ แต่ก็คือ หายไปแล้ว ต้นไผ่ห้าต้นที่มาปลูกวันนั้นก็ ตายหมดเลย นะคะ แต่นี้คลองก็ไม่รู้จะ มันจะเป็นคลองสวยน้ำใสได้ ภายในปีไหนนะคะ อันนี้เป็นปีเริ่มแรก เพราะว่าผักกระเฉดพวกอะไรนี่ผักตบชวาอยู่ใน อยู่ในลำห้วยนี่ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาออกหมดเอาออกเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็หมดงบอะไรอย่างนี้ ก็จะเห็นสภาพอันนี้เป็นธรรมชาติ ของห้วยหลวงเนาะห้วยหลวง จะเห็นแต่ก่อนนี่รก แถวนี้รกหมด แต่ตอนนี้เอาลงหมดเลย ต้นไผ่ที่ปลูกไว้ทั้งหมด นะคะก็หายไปหลาย หายไปเลยนะคะหายไปเลย ทิ้งไปเลยถ้าพูดไปแล้วก็คือทิ้งไปเลย แต่ก่อนนี่เป็นทิวแถวตรงนี้ ก็ขอไว้เป็นบางกอที่มีที่เหลืออยู่สองสามกอ นอกนั้นก็ ไปกับรถแมคโครเนาะ รถแมคโครไปหมดแล้วไปรถแมคโครตอนนี้น้ำนะคะน้ำมันยังออกสีคล้ำหรือว่าสีดำ นะคะ ไม่ไม่ใส มันเขามีโครงการแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนจะได้จะได้มาอีกเนาะ ว่ามันจะเป็นคลองน้ำที่สวยสดใส แต่ถ้าเป็นคลองน้ำใสจริงๆแล้วก็เอาผักตบชวาออกได้เนี่ย โอกาสที่จะดูว่าสวยงามหรือว่าสะอาดหูสะอาดตาก็มีมาก แต่ถ้ายัง ชาวบ้านยังปลูกบวบเนาะ ก็ปลูกบวบแล้วก็บวบไปแช่ในน้ำมันก็อาจจะทำให้สิ่งแวดล้อม ไม่น่าอยู่เพราะว่ามันจะเหม็นเนาะ เพราะว่าต้นบวบบวบมันแช่น้ำมันกว่าจะมาเปื่อยมันก็เหม็นอยู่แล้วน้ำก็ดำคล้ำ ถ้าเรามองในแง่บวก มองในแง่บวกก็คือ จะทำจะได้ปุ๋ย จากธรรมชาติ แต่ปุ๋ยจากธรรมชาติที่เราว่านะ มันก็อาจจะทำให้มีกลิ่นเหม็นซึ่งมันก็ทำลายสิ่งแวดล้อมได้เนาะ อ่าทุกปีก็จะมี แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าโครงการเขาจะทำยังไงเนาะ ไม่รู้ว่าจะงด อาชีพจุดนี้หรือเปล่า เคยเห็นเปรยๆมีคนบอกว่าอยากจะทำเป็นลักษณะเป็นคลองเป็นคลองเป็นลักษณะเป็นตลาดน้ำในชุมชน ถ้าทำได้ แต่อันนี้ก็คือเป็นเป็นแนวคิด ของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าของผู้ ได้คุยเสวนากันไว้นะคะตอนนี้ก็คือเราขุดลอก ในบางส่วนออกแล้วก็ปรับพื้นที่บริเวณริมริมห้วยนะคะที่มันรกนะคะจัด เอาออกให้มันสะอาดหูสะอาดตา นะคะเพิ่มขึ้น ก็มีบางส่วนแต่มันก็ยังหลงเหลืออยู่แต่งบมันหมดแล้ว แต่ถ้ารองบอีกปีหน้าก็ไม่รู้มันมันจะเจริญเติบโต มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าผักตบชวา
ของดี
ก็เยอะ
ของดีที่ชอบกิน
ผักตบชวาก็เยอะ
เอามานี่ดิจะกิน
ของที่อยู่นี่มันเจริญเติบโตได้เร็วเนาะมีชีวิตมันเจริญเติบโตได้เร็ว
เรือ
ค่ะ
เล็กจัง
อันนี้ก็ยังก็ยังเป็นเนินเป็นเป็นน้ำแบบว่าน้ำยังไม่สะอาดน้ำไม่ใส แต่ก็มองเห็นกันทั่ว แต่ก่อนเนี่ยมองกันไม่เห็นตอนนี้มองไปก็เห็น เห็นมีบ้านมีบ้าน เขาก็จะมาปลูกสร้างบ้านนะคะ ทำสวนอยู่ณบริเวณแถวนี้ก็มีนะคะมีบรรยากาศก็ดีอยู่ค่ะ ถ้าปรับดีๆปรับปรุงดีๆก็มีโอกาสที่จะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ แต่ไม่รู้ว่าปีไหนเนาะ <laughs> เราก็รอว่าเออถ้ามันพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงก็มีการพัฒนาเราต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจจะได้รับความเสียหายบ้างเป็นบางส่วนโดยเฉพาะ ที่นาของครูถานี่แหละยาวเลยเป็นแนวยาวเลยค่ะเพราะว่าต้นไม้ปกติก็ บางบางครั้งก็จะมีคนมาซื้อเนาะต้นไม้แถวบริเวณแต่ตัวนี้ก็คือ ทิ้งหมดเลยนะคะทิ้งหมดเลย มันไม่ได้เป็นบอกว่าเอามาตัด หรือว่าสร้างรายได้ได้นะคะก็คือมันพังหมดแล้วแล้วแต่ใครจะมาเก็บ มาทำเนาะ ตรงนี้ ก็ถึงสะพานนะคะการปรับบริเวณก็ถึงสะพาน ของเทศบาลหนองวัวซอเนาะที่ที่มารณรงค์แล้วก็มาปรับปรุงภูมิทัศน์แต่ก็เร็วเร็วอยู่นะคะเร็ว รวดเร็วทันใจทำไม่กี่วัน ก็ได้ถึงขนาดนี้นะคะ ก็แสดงว่าการเดิน การประสานงาน อย่างดีนะคะ ของ ผู้นำนายกท่านคนใหม่เนาะนายกคนใหม่โอ้พริกสวยมาก มีพริกมะเขือ ต้นพริกนะคะดก ดกดก มีพริกดกดก อันนี้ ข้าวก็รู้สึกน้ำมันจะหมดแล้วรอน้ำฝนอยู่เขียวชอุ่มอยู่แต่ถ้าไม่มีน้ำฝนก็โอกาสที่จะเหี่ยวแห้งก็มีเยอะ ก็รอน้ำฝนค่ะช่วงนี้น้ำฝนไม่ตก รอน้ำฝนอยู่ ตอนนี้ได้มะพร้าวอ่อนอ่อนจริง อ่อนจริงอ่อนจังอ่อนมี มีนวลบ่
บ่ เกี่ยวมา
ทำไมเอามาเดี๋ยว
เห็นมันไง มัน
ธรรมชาติทุกคนสวัสดีค่ะโอเคเอามาละ โอเคสวัสดีทุกคนตอนนี้นี่แหละต้น ถ้าบอกว่า ต้นข้าวเนาะเขียวๆอย่างนี้ครูถาชอบเนี่ยแต่ต้องให้มันสูงกว่านี้หรือว่ามันโตกว่านี้ตอนนี้มันยังไม่งามเท่าไหร่ตอนมันงามกำลังใกล้ใกล้จะใกล้จะถอกเนาะถ้าบ้านเรา เขา มันก็จะทำให้ดูสวยมากขึ้น เพราะว่ามันจะไม่ไม่ไม่เห็นคันนามันจะไม่เห็นคันนาเลยมันจะเป็น เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังโตไม่เต็มที่ยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็รอน้ำฝนอยู่ถ้าน้ำฝนมาก็คงจะโตมากขึ้นกว่านี้เนาะ ค่ะอากาศดีค่ะอยู่ที่ทุ่งนา อากาศดี มาดูจนตกใจ <laughs> ครูสะ แบบโล่งตาแบบเบาตามากเลยจากที่มันแต่ก่อนตามทิวแถวนั้นจะมีต้นไม้เต็มตอนนี้ก็ หายเกลี้ยงเหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะที่เป็นร่มเงาไว้ เพราะว่า ก็เป็นโครงการ บอกว่าโครงการ คลองสวยน้ำใสนะคะคลองสวยน้ำใส อีกหน่อยก็คงจะมีกิจกรรมที่ร่วมกันทำต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็สวน มะพร้าว อ้าวข้าวโพดปลูก ต้นเล็กๆอ่าเป็น เป็นรุ่นที่สามเนาะเป็นรุ่นที่สามเพราะว่าตัดไป ได้ได้กินแล้วสองสองรุ่นอันนี้ก็เป็นรุ่นที่สาม ที่จะเกิดขึ้น มะพร้าวก็ ก็รอเหมือนกันรอน้ำฝนเหมือนกัน ก็มีลูกติดอยู่ งาก็ได้ตัดแล้วค่ะถั่วดินถั่วลิสงเราก็เก็บเรียบร้อยนะคะ ตามฤดูกาล บรรยากาศดีมากเลยอากาศเย็น สบายลมพัดเย็นสบายโล่งโปร่งสบายนะ บรรยากาศธรรมชาติล้วนๆ ทุ่งนานะคะเป็นทุ่งนา ต้นข้าว ยังรอน้ำฝนอยู่นะคะนี่ ต้นข้าวบางทีก็ก็มีพวกหญ้าขึ้นวัชพืชขึ้นอยู่นะคะ ตามสภาพสวัสดีค่ะ วันนี้ครูถามาทุ่งนาก็เลย ก็เลยมาให้ชมมาดูบอกว่าเขามีแมคโครมา มาปรับปรุงคลองนะคะหรือห้วยลำห้วย ปรากฏว่าต้นไม้ต้นต้นไม้บริเวณรอบ คูนะ ข้างๆกับลำห้วยนี่ โล่งเตียนแล้วต้นไผ่หลายต้นที่ต้องนอนและเกะละกะแล้วนะคะเพราะว่า มัน ไม่สวยบอกว่าทัศนียทัศนียภาพไม่ดีเขาก็เอาออกเอาลงนะคะตอนนี้ก็ยังโชคดีที่มีพี่ชายมาดูแลบอกว่าขออันนี้ ขอไว้เป็นบางต้นที่ได้ ไม่ได้เอาออกหมดก็ถือว่าโชคดี แต่แต่ต้นไผ่ที่ครูถามาปลูกไว้ครั้งก่อนเนาะ หายไปแล้วเพราะว่าเขาเอา วัชพืช จอกแหนแล้วก็ ต้นผักกระเฉดน้ำนะมาคลุมหมดเลย ไม่ฟื้นแล้วนะคะหาไม่เจอเลยนะคะ ก็แสดงว่าไม่ไม่ได้ผลเลย แต่ก่อนมันกำลังสวยเราก็มาดูอยู่ แต่ตอนนี้ก็คือ หายไปแล้วเพราะว่าโดนทับ ด้วยวัชพืช อยู่ที่ห้วยอยู่ตามคลองนะ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเขาบอกจะจัดเป็นโครงการ คลองสวยน้ำใสนะ โอกาสที่จะ พัฒนาต่อไปนะมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงก็ย่อม ทำให้เกิดการพัฒนาเนาะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเราก็ต้องคิดในแง่บวกไว้ ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนา มาที่ป่าสวนมะพร้าว ตัวนี้ได้นะ น้ำเต้า เอาหรือเปล่า โอเคค่ะ อันนี้เถียงนาน้อย โอเคค่ะคงเอาไว้แค่นี้ค่ะดูชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคนที่เข้ามา ทุกท่านนะคะ ชมทุ่งนาขอบคุณมากนะคะ ก็เป็นบรรยากาศดีๆ เย็นสบายแล้วก็รู้สึกมันจะโล่งโปร่งสบายเพราะว่าต้นไม้ มัน ถูกตัดหรือว่าถูกโค่นลงเรียบร้อยแล้วนะคะบริเวณ รอบๆสระ รอบๆคู ห้วยนะคะห้วยหลวงนะคะห้วยหลวงค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ